สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครู Wikanda Khum รักษาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาพบกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะอยู่นะคะ เหตุผลเชิงตรรกะนะคะก็คือการใช้เหตุผลกฎเกณฑ์ หรือเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือพิจารณาความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ แนวคิดในการแก้ปัญหานะคะก็คือเป็นการพิจารณากระบวนการทำงาน หรือการแก้ปัญหานะคะมีหลายแนวคิดนะคะเช่นแนวคิดการทำงานแบบลำดับแบบมีเงื่อนไขแบบวนซ้ำซึ่งล้วนเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนที่จะช่วยให้การทำงานและการแก้ปัญหาสามารถทำได้ ง่ายและมีประสิทธิภาพนะคะ การทำงานแบบเรียงลำดับนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมา พูดถึงการทำงานแบบเรียงลำดับนะคะก็คือการทำงานที่มีการกำหนดขั้นตอนเรียงเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆโดยจะต้องทำงานขั้นตอนแรกให้สำเร็จก่อนถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปได้ซึ่งการทำงานต่างๆมีความต่อเนื่องกันตามลำดับขั้นตอนค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ที่จะมาใช้ในการคิดการทำงานแบบเรียงลำดับนะคะ ในเหตุการณ์นี้นะคะก็คือเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะปูต้องการทำความสะอาดห้องนอนของตนเองนะคะปูจะต้องวางแผนในการทำความสะอาดว่าจะเริ่มทำงานจากส่วนใดก่อนโดยห้องนอนของปูมีองค์ประกอบดังภาพนะคะนักเรียนดูจากในภาพแล้วเราจะเห็นว่าในภาพเนี่ยมีตู้มีหน้าต่างมีเตียงนอนนะคะแล้วก็มีชั้นวางของใช่ไหมคะ ค่ะนักเรียนดูจากภาพแล้วนักเรียนพอ อลองคิดตามไปด้วยนะคะว่าถ้าถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะเริ่ม ทำความสะอาดส่วนไหนก่อนนะคะนักเรียนลอง นำใช้วิชาการงานอาชีพนะคะที่เราเรียนกันไปแล้วเนี่ยมาใช้ด้วยนะคะว่าขั้นตอนการทำงานการทำความสะอาดบ้านหรือทำความสะอาดห้องเรียนของเราเนี่ยคุณครูเคยสอนไว้ว่าอะไรนะต้องเริ่มจากอะไรก่อนคะ นะคะลองคิดก่อนนะคะว่าเราลองพิจารณาก่อนว่าเราจะเริ่มจากส่วนไหนก่อนเพราะและเพราะอะไรนะคะ นักเรียนลองมาดู ตัวอย่างนะคะการเขียนผังงานนะคะของการทำความสะอาดห้องนอนนะคะมันจะมีในรูปแบบข้อความและก็สัญลักษณ์อันนี้นะคะก็คือ คุณครูก็สอนไปแล้วนะคะ ในป สี่ และชั้นป ห้า หวังว่านักเรียนยังคงจำการเขียนแผนผังแบบนี้ได้อยู่นะคะ ซึ่งการเขียนผังงานแบบข้อความก็คือเป็นการเรียงลำดับ ว่าเราจะเริ่มทำงานอะไรก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ส่วนเขียนแผนผังแบบสัญลักษณ์ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของผังงานเรียงลำดับ ซึ่ง ผังเรียงลำดับของเรานะคะ จะต้องมีการเริ่มต้นแล้วก็จบด้วยการจบการทำงานนะคะ แล้วก็เขียนเรียงลำดับขั้นตอนลงมาว่าอะไรทำก่อนเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะคะ ซึ่งแผนผังงานแบบสัญลักษณ์นี้ นักเรียนสามารถเขียนในรูปแบบอื่นได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขากำหนดมาแล้วว่าเป็นผังเรียงลำดับนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย นักเรียนจะเขียนเป็นรูปหัวใจ รูปดาวไม่ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้มาช่วยกันวิเคราะห์นะคะ อันนี้คุณครูวิเคราะห์มาให้แล้วว่าเมื่อกี้ห้องนอนใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่เราเริ่มทำเนี่ยนะคะ ถ้าจำได้ตามที่คุณครูสอนเนี่ย อันดับแรกเลย เราก็จะกวาดหยากไย่บนเพดานก่อนนะคะ ก็คือเราจะกวาด สิ่งที่อยู่ที่สูงก่อน เพราะว่าถ้าเราเลือกที่จะกวาดและถูพื้นก่อนเนี่ย ถ้าเรากวาดและถูพื้นสะอาดแล้ว แล้วเราค่อยไปกวาดหยากไย่บนเพดานเนี่ย มันก็จะทำให้ผงเนี่ยร่วงลงมา แล้วเราก็จะต้องกวาดและถูซ้ำ ก็เป็นการทำงานซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะ ก็เลยจะต้องเป็นการเป็นการกวาดหยากไย่บนเพดานก่อนนะคะ แล้วก็ อันที่สองคือทำความสะอาดตู้นะคะ แล้วก็เช็ดหน้าต่าง แล้วก็ทำความสะอาดชั้นวางของ แล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายเลย เราถึงกวาดและถูพื้น เท่านี้ค่ะ ก็เป็นการจบการทำงานแบบ เรียงลำดับแล้วนะคะ ค่ะ เราไปดูอีกสถานการณ์หนึ่ง เหตุการณ์หนึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการ เขียนผังในเรื่องของการไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็ เป็นการไปโรงเรียนก็จะเป็นผังข้อความแล้วก็ผังสัญลักษณ์เหมือนลักษณะเมื่อกี้เลยนะคะ อันดับแรกเลย การไปโรงเรียนเราก็เริ่มจากการที่ตื่นนอน เสร็จแล้วเราก็อาบน้ำทานข้าวแล้วก็ไปโรงเรียน แล้วก็จบการทำงาน อันนี้เราก็จะไม่ได้บอกถึงรายละเอียดอะไรมากนะคะ เป็นขั้นตอนหลักๆที่เราจะต้องทำก่อนที่เราจะไปโรงเรียนนะคะ ค่ะ เราก็มาดูกิจกรรมของเรากันสำหรับในกิจกรรมในวันนี้นะคะ ที่คุณครูฝากให้นักเรียนได้ทำ นะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนผังงานที่พบในชีวิตประจำวันมาหนึ่งผังงาน เรื่องอะไรก็ได้นะคะ นักเรียนเอาเป็นเรื่องที่มันอยู่ใกล้ตัวของเรามากที่สุดเลยนะคะ คุณครูจำได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้ใบงานเขียนผังงานไว้กับนักเรียนด้วยนะคะ แต่ว่า ในผังงานนั้นคุณครูเขียนขั้นตอนไว้และให้นักเรียน เรียงลำดับให้คุณครู แต่ในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยคิดมาหนึ่งผังงานแล้วก็เรียงลำดับเองนะคะ นักเรียนลองเอา ง่ายๆนะคะ เป็นที่เราแบบว่าพบเห็นในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นขั้นตอนการพับผ้าได้ไหมอ่าขั้นตอนการล้างจาน ขั้นตอนการต้มไข่ ขั้นตอนการทอดไข่ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ นักเรียนพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเอาเรื่องอะไรดีนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แล้วก็ครูก็ไม่จำกัดว่านักเรียนจะต้องเขียนอย่างน้อยกี่ขั้นตอน อาจจะมี สี่ ขั้นตอน ห้า ขั้นตอน หก ขั้นตอนก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมนะคะ ผังงานเรียงลำดับของเราจะต้องเป็นรูปแบบนี้เท่านั้นนะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูให้ไว้ แล้วนักเรียนก็ไปเขียนใส่เอาเองนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ